น้ำไม่ไหลครับ ลำบากกันแล้วบัดนี้ ดูกันจักคนบัดนี้ ไทย ฟิลิปปินส์ เบิ่งครับ ประมาณ 300 ครับ 200 300 300 ชีวิต น้ำบ่ไหล มากรองน้ำครับ กรองน้ำไว้ใช้ นี่ สุด น้ำไม่ใช้ น้ำไว้ล้างดาก โอ้ แย่อยู่ ไม่รู้ว่าตอนไหนจะเสร็จ เสื้อผ้าก็ยังบ่ได้ซักอยู่ครับนี่